เอา
หมู่ผสมลง วันยาวุธ
ยัง เอาไปกลับไปใหม่ ตรงวัทยาวุฒิก่อน
หมู่ผสมตรงวันยาวุธ ผมหมู่พระนารายณ์หมู่ดอกลาบหมู่ดอกลาตีพร้อมที่จะรับการฝึกแล้วครับ
จอกว้างดีนะเห็นชัดชัด
เพราะใจที่บัง
มือลง
จัดระเบียบครับ
ไม่เห็นก็ไม่ต้องดู
ตามระเบียบพัก
ทุกโม ตรง วางกอง
มีซูมเอามั้งอันนี้ซูม
อันนี้อะไรเนี่ย
ถ้าจำไม่ผิด
นั่ง
ไหนคะ
เอออันเนี้ยซูมเอานี่ซูมอิน
นี้ฐานนี้นะครับชื่อว่าฐานสเก็ต
ลายนะเนี่ย
ภาพ
โอ้ย
นะให้เอาภาพที่เป็นสมุดของ นายหมู่มานะครับ จะให้สเก็ตภาพ
เอาเกลือเอาพริกไทยใส่พอดี
ผู้อำนวยการค่ายรู้จักไหมครับ ผู้อำนวยการค่ายของเราคือใคร ใครครับผู้อำนวยการค่าย
พอครับ
ผอ.ให้พวกเราวาดภาพ ใบหน้าเฉพาะใบหน้านะครับ ทุกอย่างนะครับ เอา